สวัสดีครับ ผมปอน What Football วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับทำไมการ์ตูนกัปตันซึบาสะถึงเป็นการ์ตูนฟุตบอลอันดับหนึ่ง ต้องเกริ่นก่อนว่าการ์ตูนฟุตบอลนั้นมีหลากหลาย เรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นออเรนจ์นักเตะพันเลือดสีส้มวีว่าคาโชวิสเซลไอหนูแข้งทอง ยิงประตูสู่ฝัน เจดีมทะยานสู่ฝัน ฮิโตะนักเตะเลือดกังฟู และอินาซึมะอีเลฟเว่นเมื่อพูดเกี่ยวกับการ์ตูนกัปตันซึบาสะ การ์ตูนกัปตันซึบาสะนั้นถูกแต่งขึ้นโดยอาจารย์ทาคาฮาชิ โดยมีตัวเอกของเรื่องอย่างโอโซระซึบาสะ ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลก โดยเรื่องราวของซึบาสะนั้นจุดเด่นของเรื่องอาจจะเป็นลูกยิงต่างๆ ที่มันดูอลังการ และยากต่อการ จะลอกเลียนแบบ หรือทำให้เกิดขึ้นจริง โดยการ์ตูนกัปตันซึบาสะนั้นมีหลากหลายภาคมาก โดยมีภาคหลักๆก็คือ ภาคตอนประถมจนถึงไปแข่งขันเยาวชนนานาชาติ และภาคเยาวชนโลก ภาค Road to 2002 ภาค Golden 23 ภาค Rising Sun ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังเขียนอยู่ ส่วนภาคย่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องราวของซึบาสะ เฮียวงะ และอาโออิ ที่ไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศ โดยการ์ตูนกัปตันซึบาสะนั้นมีการผสมผสานระหว่างความจริง โดยจะมีนักเตะที่มีตัวตนอยู่จริง มาอยู่ในการ์ตูนด้วย แต่จะมีการเปลี่ยนชื่อ อย่างเช่นโทราม ที่ตัวตนจริงๆจะมีชื่อว่าลิลิยงตูราม หรือแม้กระทั่งคาเลสปุโยที่ในการ์ตูนจะชื่อว่าพาโย และอาจารย์ทาคาฮาชิ ได้สร้างตัวละครที่เป็นนักเตะสัญชาติไทยขึ้น โดยมีชื่อว่าบุญนาค และสามพี่น้องกรสวัสดิ์ แล้วทำไม การ์ตูนกัปตันซึบาสะถึงเป็นการ์ตูนฟุตบอลอันดับหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครในการ์ตูนนั้นมีส่วนมาจากตัวตนจริงๆ มันเลยทำให้การ์ตูนกัปตันซึบาสะนั้นดูสมจริง และการ์ตูนกัปตันซึบาสะนั้น มันมีผลต่อวงการฟุตบอลอย่างมาก โดยเฉพาะในวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ในประเทศญี่ปุ่นก่อนหน้าที่จะมีการ์ตูนเรื่องนี้ กีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นกีฬาเบสบอล และเมื่อต่อมามีการ์ตูนกัปตันซึบาสะ มันทำให้เด็กที่อ่าน มีความอยากจะเล่นฟุตบอล จนทำให้เหมือนเป็นยุคของฟุตบอลเลยทีเดียว ส่วนผลต่อวงการฟุตบอลทั่วโลกนั้น มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนที่อ่าน และอยากเล่นฟุตบอลจนกลายมาเป็นนักฟุตบอล ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรส กองหน้าทีมชาติสเปน และทีมลิเวอร์พูล หรือแม้กระทั่งตำนานกองกลางของบาร์เซโลนาอย่างแอนเดรส อิเนียสตาและสุดยอดตำนานของ ทัพม้าลายยูเวนตุสอย่างอเลสซานโดร เดลเปียโรการ์ตูนกัปตันซึบาสะนั้นมันยังทำให้คนทั่วโลก อยากจะยิงเลียนแบบในการ์ตูนซึบาสะ และ มันก็มีคนที่สามารถทำมันได้ เช่นลูกยิงใบมีดโกน
かっこいい。俺のカミソリシュート止めれるかな。
絶対止める。
止めてみせろ。
おい。
なおさん、いいボールください。
オッケー。
しゃあ。あ。
ลูกยิงปืนใหญ่สะท้อนกลับ
決めよう、決めよう、これ。
และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ การ์ตูนเรื่องกัปตันซึบาสะเป็นการ์ตูนฟุตบอลอันดับหนึ่งก็จบกันแล้วครับสำหรับ เหตุผลว่าทำไมการ์ตูนกัปตันซึบาสะ ถึงเป็นการ์ตูนฟุตบอลอันดับหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กด Subscribe ด้วย สำหรับวันนี้ เราไปก่อนครับ สวัสดีครับ